สาววันสาวคืนด้วย พอมาวันนี้รู้เลยนะครับว่ามีเคล็ดลับดีๆอะไร ก็เลยอยากจะให้พี่เป็กกี้บอกคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับ
ติดตามพี่เป็กกี้จะรู้ว่าออกกำลังกายหนักมาก
อืม
เห็นหุ่นดีแล้วมาดูใกล้ๆ ผิวดีมาก สวัสดีพี่เป็กกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมค่ะนะคะ
อุ๊ยผิวดีกว่าเราอีกอืม
แฟนๆข่าวอมรินทร์นะคะอรุณสวัสดิ์ด้วยคุณผู้ชม และใครที่กำลังเดินทางนะ on the way หรือว่าทานข้าวจิบกาแฟอยู่นะคะ ฟังเป๊กไปด้วยนะ ฟังเพลินๆ หันมาดูกันแวบๆ ใครที่ดูทางทีวี หรือดูทางมือถือนะคะ ก็เดี๋ยวมาจับตากันเลยวันนี้ เพราะว่ามาอมรินทร์ครั้งแรกนะ โปรช่วงท้ายต้องพิเศษจริงๆอะไรที่เป็นครั้งแรกเนี่ยส่วนใหญ่พิเศษหมดคุณผู้ชม
อืม
วันนี้พิเศษมาก เป๊กเป็นคนหนึ่งเลยที่เป็นเครื่องหมายแห่งการทำงานหนักค่ะแน่นอน
อืม
เป๊กเนี่ยตั้งแต่เข้าวงการมานะทำงานเรียกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย จนมีอยู่ช่วงหนึ่งเป๊กพลาดนะคะ พลาดที่ไม่ได้ดูแลตัวเอง มัวแต่ห่วงเรื่องหาเงิน จนดูจนลืมดูแลเรื่องห้นังหน้า
โอ
อันนี้หน้าพี่เป๊กนะคะไม่ใช่คุณแม่นะ
โอ้โฮ
คือเวลาเราไม่ได้นอนเรานอนน้อยเนี่ยทุกอย่างมันโทรมหน้าหมองคล้ำ
อืม
พวกตีนกาเส้นใต้ตาไอ้หน้าผากรอยยิบยิบหรือว่าผดเนี่ยมันก็จะบุกเรานะคะ ทั้งหน้าเนี่ยมันพันกันเหมือนเส้นอุปสรรคร่องแก้มเราก็จะลึกลงค่ะ เวลาร่องแก้มลึกลงนะ มันจะทำให้เราดูแก่ดูแก่นะ มันจะเหมือนแบบว่าเส้นที่ข้อปากเรามันทำให้เราดูปากคว่ำและทำให้ดูหน้าบึ้ง
ค่ะ
อารมณ์เหมือนแบบบ้านผีปอบเหมือนกันนะเหมือนคนโดนของนะ
อุ๊ย พี่เป็ก
คือช่วงนั้นน่ะ
เออ
คือคนเนี่ยจะแทบไม่อยากคุยกับพี่เป๊กเลย
ค่ะ
คือมองแล้วก็ผ่านไปเลยอ่ะไม่มีใครแบบอยากจะ
เออ
support ผู้หญิงคนนี้เลย แต่ขึ้นชื่อว่าเป็กกี้คุณผู้ชม เป๊กก็อย่างที่บอกค่ะ คือไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ สมัยก่อนก็ไม่ค่อยมีเงินดูแลตัวเองพอทำงานเยอะมีเงินแล้วก็ลืมที่จะดูแลตัวเอง
อืม
ทีนี้ก็นึกในใจว่าไม่ได้ละ เราต้องดีขึ้นสิ ก็เริ่มมองหานะว่าอยากจะได้สิ่งดีๆเข้ามาดูแลในชีวิตนะ ไปดู counter brand ก่อนเลย ใช้ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าก็หมดเงินไปเยอะเหมือ้นกันนะ
ค่ะ โอ ยกระเป๋าฉีกเหมือนกันนะพี่
เออแหกแล้วก็แบบว่าซีดเลยเหมือนกันนะคะ จนเจอพี่ปานธนพร เจอในทีวีนี่แหละ เจอหน้าทีวีเลย ร้อยวันพันปี พี่ปานไม่เคยมาพูดขายอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่พี่ปานมาพูดให้เจ้าตัวนี้ เจ้า TRYLAGINA กระปุกแดงในตำนานเนี่ยนะคะ
อืม
พี่ปานเนี่ยเขาชอบชวนพี่เป๊กบอกว่าเป๊กไปทำบุญกับพี่ไหมเป๊กก็บอกเฮ้ยยินดีพี่ปานแบบทำที่ไหนเดี๋ยวน้องใส่ซองให้พี่ปานบอกไม่พี่พี่ไม่ได้ทำด้วยเงิน
ค่ะ
พี่ชอบทำด้วยแรงเขาก็จะไปกวาดลานวัดขุดทรายตัดต้นไม้อะไรแบบเนี้ย
โอ้ อันนั้นพี่ปานเหรอคะ
พี่ปานจ้ะ
อ๋อ
แล้วก็คือหน้าพี่ปานโทรมมาก แล้วพี่เห็นมากับตา พี่บอกว่าไม่ไปค่ะพี่ปานไม่ขอออกแรงค่ะเพราะหนูกลัวแดดหนูเป็นคนดำง่ายมากแล้วหน้าหนูโทรมง่าย
ค่ะ เออ
ก็เลยบอกว่าพี่ปานพี่ปานหนูช่วยพี่ปานใส่ซองแล้วกันนะ แล้วคนแบบพี่ปานอ่ะเขาใช้TRYLAGINAหลังจากที่เขาใช้อ่ะหน้าเขาดีขึ้นจริง ๆ แล้วคนอย่างพี่ปานไม่มานั่งโกหกใครค่ะใช้จริงถึงออกมาพูด
อืม
อันนี้กระปุกที่เขาถ่ายส่งมาให้พี่ดูนะ
มีเป็นรถเข็นเลย
ใช้เป็น tower แบบนี้เลยแล้วใช้แล้วดีจริง
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะเป๊กใช้TRYLAGINAเพราะว่าเชื่อผู้ใหญ่ในวงการ ผู้ใหญ่ในวงการเนี่ยมีหลากหลายวงการมากที่ใช้ไตรลาจี้น่าเมื่อวานก่อนก็เพิ่งไปเจอเชฟป้อมมาเชฟป้อมขนาดอยู่หน้าเตานะคะ
โอ ค่ะ
หน้าดีใสกิ๊กมากๆเลยเชฟป้อมก็เป็นอีกคนหนึ่งเลยที่ใช้TRYLAGINAคุณผู้ชมลองคิดตามเป๊กแบบนี้นะ
อันนี้จริง
ของที่ขายในทีวีอะค่ะเขาอยู่มาได้สิบเจ็ดปี TRYLAGINA ถ้าของเขาไม่ดีจริงเขาไม่อยู่นานขนาดนี้ของเขาดีจริงยอดซื้อซ้ำจึงเยอะเขาถึงอยู่ได้แล้วตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ค่ะในมือเป๊กนะคะตัวนี้นะเขาพัฒนาสูตรมาเรื่อยๆนะ TRYLAGINA ข้อดีของเขาคือเขาไม่หยุดนิ่งตัวนี้ในมือเป๊กค่ะเป็น สิบสอง เอ็กซ์ นะคะ สิบสอง เอ็กซ์ ตัวนี้ค่ะช่วยเรื่องริ้วรอยที่จัดการยากค่ะหน้าคนเรามีริ้วรอยสองแบบค่ะ
ค่ะพี่เป๊ก
มีทั้งริ้วรอยแนวตั้งและริ้วรอยแนวนอนค่ะแนวตั้งก็จะเป็นพวกเนี่ยไอ้ขมวดคิ้ว
เออ
ร่องน้ำหมากที่เรากังวลเนี่ยนะคะส่วนแนวนอนก็พวกตีนกาเนี่ยบาร์โค้ดบนหน้าเรานะคะและที่สำคัญนะผิวหมองคล้ำรอยยิบยิบต่างๆนะบนหน้าเราเนี่ยคุณใช้เลยนะคะสิบสี่วันสิบสี่วันทุกรอยจะหายไปจะเบาบางและจางลงและน่าจะแลดูสว่างและกระจ่างใสขึ้น
ว้าว
วันนี้เป๊กมาเจอคุณผู้ชมนะที่อมรินทร์ตอนเช้าแบบนี้นะคะอย่างที่บอกว่าครั้งแรกย่อมดีเสมอโปรครั้งแรกวันนี้ค่ะเอามาให้เรียกว่าไม่เหมือนใครแน่นอนพิเศษค่ะเอามาให้โดยเฉพาะวันนี้แค่วันเดียวเท่านั้นที่สำคัญคุณผู้ชมเรื่องเงินสบายๆค่ะไม่ต้องกังวลนะจองไว้ก่อนได้กับโปรนี้ค่ะพร้อมตอนไหนค่อยจ่ายตอนนั้นแต่อยากให้คุณกดโปรนี้ให้ทันคุณผู้ชมขอแค่กดย้ำๆมาค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดกดที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า ไลน์ แอด TRYLAGINA แบนสองร้อยสายจะให้แบบนี้ค่ะวันนี้มากันแบบ อลังการตัวเป๊กเองก็บอกแบบ
โอ้โฮจัดอะไรมาบ้างคะพี่
เป็นครั้งแรกเลยที่ได้โปรนี้เป๊กให้คุณผู้ชมนะหนึ่งกระปุกใหญ่
อา
ให้อีกหนึ่งกระปุกใหญ่เท่านั้นยังไม่พอให้ฟรีพกพาอีกสองแล้ววันนี้พิเศษพิเศษต้องลากเสียงยาวแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าเราจะให้
ค่ะ
hand cream อีกหนึ่งหลอดตรงนี้นะ
อ๋อ
ทั้งหมดห้าชิ้นค่ะถ้าต้องจ่ายเต็มนะ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทแต่วันนี้ค่ะให้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทตกใจใช่ไหมเราไม่เคยให้ราคา สองพันเก้าร้อย บาทมาก่อนนี่คือครั้งแรกทุบเลยค่ะทั้งหมดนี้คุณผู้ชมนะคะเซรั่มของเขาคุณใช้ไปเลยนะคะ สามถึงสี่ เดือนถ้าตกเฉลี่ยจะประมาณเช้าสิบห้าเย็นสิบห้าแค่นั้นง่ายๆนะคะราคาดีมากที่บอกว่าใช้ได้นาน สามถึงสี่ เดือนเนี่ยเพราะว่าตัวสูตร สิบสอง เอ็กซ์ ตัวนี้นะเขาเข้มข้นมากคุณผู้ชมแค่ใช้นิดเดียวทาได้ทั่วหน้าและคอเลยนะอย่าทาหน้าอย่างเดียวนะทาคอด้วยจะได้สวยทั้งหน้าและคอไปเลยนะคะคอก็ไม่เหี่ยวหน้าก็ดีนะประหยัดขึ้นตัวเดียวจบค่ะราคา
เออ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมีให้แค่วันนี้ที่อมรินทร์เท่านั้นตอนนี้เท่านั้น
อืม
คือจะบอกงี้กระปุกเดี่ยวของเรานะคะปกติซื้อเดี่ยวนะในออนไลน์หรืออะไรก็ตามนะคะซื้อเดี่ยวในราคาเขาขาย
ค่ะ
สามพันห้าร้อย บาทแล้ววันนี้ในมือเป๊กทั้งหมด สองพันเก้าร้อย
โอ้โฮ
อย่างคุ้ม
ค่ะ
อย่างคุ้มได้ไปทั้งเซตเลย hand cream ด้วยนะคะพูดถึง hand cream
อืม ช่วงนี้อากาศมันแห้งนะคะพี่เป๊ก
หน้าสวยคอตึงแล้วมือเหี่ยวไม่ได้นะคะทาสักนิดหนึ่งนะคะไม่เป็นไรค่ะอ่ะเดี๋ยวจะ
มือนี่แตกมา เขินจัง <chuckles>
support ให้นะคะ
มือน้องนี่เหี่ยวแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเขิน
โอ้โฮเขินเลยอะขอบคุณค่ะพี่เป๊กอุ๊ย เนื้อครีมดีจังเลย
ตัวนี้ ตัวโอ้โหตัวนี้เลิศคุณผู้ชมตัวนี้ไม่ได้ช่วยเฉพาะ
โอ้
hand อย่างเดียวตัวนี้นะคะบำรุงมือด้วยบำรุงเล็บด้วยเข้มข้นมากนะคะทำให้มือและเล็บชุ่มชื้นนะทาไปเลยเล็บเราก็จะสวยเงางามพอเล็บดีอะไรดีมือดีไอ้ตรงนี้เนี่ย ความแบบชาวนาอะไรเราก็จะหายไปนะเพราะว่ามือมันดีมากจริงๆอ่ะให้ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ขายนะคะให้อย่างเดียวแถมฟรีในเซ็ตนะคะเพราะฉะนั้นรีบโทรนะคะกดย้ำๆค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะหรือว่า ไลน์ แอด TRYLAGINA แบรนด์ค่ะให้สองร้อยสายค่ะสองกระปุกใหญ่คุณผู้ชมไม่พอให้สองกระปุกเล็กอีกก็ยังไม่พอให้ hand cream อีกหนึ่งหลอดคุณผู้ชมห้าชิ้นหมื่นกว่าบาทวันนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทคุณผู้ชมเซรั่มของเขาคุณใช้เลย สามถึงสี่ เดือนสวยรู้เรื่องเซตนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สองพัน อ่ะให้ สองพันเก้าร้อย บาทเห็นไหมคุ้มจริงๆส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองไว้ก่อนได้นะคะพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายก็ได้แต่กดย้ำๆไปก่อนนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะโปรนี้คุ้มจริงๆไม่เคยให้ราคานี้และไม่เคยให้มากเท่านี้ สองพันเก้าร้อย บาทใครที่ยังลังเลหรือแค่ฟังมันผ่านกินข้าวไปเคี้ยวข้าวไปดื่มกาแฟไปแล้วผ่านไปเลยไม่ได้นะคะโทรตอนนี้ค่ะหรือว่าจะรอบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยโทรวันหน้าโทรวันหน้าเรามีของแต่จะไม่ได้ราคานี้แล้วหมดแล้วหมดเลยนะคะที่สำคัญส่งฟรีรูดบัตรได้ของถึงหน้าบ้านแกะกล่องดูก่อนแล้วค่อยจ่ายตังค์นะคะกดที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า
อืม
ไลน์ แอด TRYLAGINA แบรนด์คือคุณผู้ชมอยากให้ไปดูหน้าเป๊ก
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เลยนะไปย้อนดูในโซเชียลอะไรก็ได้หน้าไม่ได้แบบนี้เลยแล้วทุกวันนี้ใช้ยาวนานอย่างต่อเนื่องนะคะบอกได้เลยว่าได้หน้านี้ค่ะยิ่งแก่ยิ่งดียิ่งแก่ยิ่งสวยกับ TRYLAGINA ค่ะ
confirm ค่ะ นั่งใกล้ๆคือหน้าพี่เป๊กนี่คือแบบเนียนละเอียดมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วน hand cream เมื่อกี้บีบมานิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียวจริงๆคุณผู้ชมของเขาดีมาก
ชุ่มฉ่ำเลยล่ะ
เอาให้ทันเลยนะคะเซตนี้
ค่ะ
พี่ๆคะ
อืม
จริงของดีจริง
ครับ
เนียนมาก
สมศักดิ์ศรีนะ พี่เป็กกี้มาเยี่ยมรายการเรา
สมศักดิ์ศรีใช้ดีก็อย่านั่งอยู่บ้านอย่างเดียวนะคะ